มาถือหุ้นตอนที่เขาเปิดรับสมัครอะค่ะ ค่ะ
หุ้นละเท่าไหร่และคนหนึ่งถือหุ้นได้กี่หุ้นคะ
หุ้นละ100 บาท คนหนึ่งไม่เกิน10 หุ้น
แล้วพวกเราเนี่ยนะคะมีวิธีการบริหารหรือว่าจัดการกองทุนข้าวสารยังไงบ้าง
คือตอนแรกก็ระดมหุ้นกันเข้ามา จริงๆแล้วมันไม่พอค่ะ ไปกู้เงินกระตุ้นเศรษฐกิจของ เทศบาลมา ตอนแรกมันไม่ใช่เป็นเทศบาลเป็นอบตนะคะ ก็ได้มา 80,000 ก็ได้ตรงนั้นเรามาซื้อช่วยกันซื้อ เริ่มแรกโรงสีก็ยังมาให้เครดิตนะคะ พอมาทีหลังก็โรงสีบอกว่าเจ๊ถ้าลองว่าเจ๊ กินกันมากอย่างนี้ ผมให้เครดิตเจ๊ คือเดือนชนเดือน
พี่บิลอนคะถ้าหากว่าเข้ามาเป็นสมาชิกในกองทุนข้าวสารของเราเนี่ยนะคะ สมาชิกจะได้ค่าตอบแทนกลับไปยังไงบ้าง
ก็ปันผลเรือนหุ้นกับปันผลส่วนซื้อ
ค่ะ
ค่ะ แล้วปันผลเรือนหุ้นนี่จะเป็นหุ้นละ15 บาท แต่ถ้าลองว่าเป็นส่วนซื้อนี่ร้อยละ75 สตางค์
ที่ผ่านๆมาเนี่ยนะคะ ในหลาย ๆ ปีที่เราทำมาที่ผ่านมาเนี่ย ชาวบ้านบ้านเราเนี่ยมาซื้อข้าวเยอะไหมคะ
เยอะค่ะ ทุกคนที่ว่าเข้าเป็นสมาชิกอะค่ะ เมื่อปี 51 นะคะ ซื้อประมาณ1,500,000นะคะ ว่าแล้วก็มาปี 52 เนี่ยขายได้ 700,000 กว่าบาท
ที่บอกว่าชาวบ้านเนี่ยนะคะ มาซื้อข้าวเราลดลงเนี่ย มันไปสอดคล้องกับเรื่องแผนชุมชนที่เราทำกันไหมคะ
ก็ ด้วยกันนะคะทำบัญชีครัวเรือนบ้าง แล้วก็ลดต้นทุนตรงนี้บ้าง เขาก็เลยว่าเก็บข้าวไว้ทานเอง มีโรงสีชุมชนด้วย เขาก็ ไปเอาข้าวที่เก็บไว้ไปสีที่โรงสีชุมชนไว้ทานกันนะคะ คือตรงนี้เราก็ยินดีที่ว่าให้สมาชิก ที่ไปทานข้าวของเราเองจะดีกว่าไปซื้อที่โรงสี แต่ที่ตรงนี้เรารวมกลุ่มกันซื้อมันถูกหน่อยนึง คือว่าเราซื้อมาถูกเราแบ่งกำไรตรงที่ว่าเราได้ที่ว่าขายเอากำไรนะคะเอาไว้ปันผลสิ้นปี ตรงนี้เราก็คิดว่าเราทำดีแล้วค่ะ
ทำไป5หุ้นเนี่ยมัน500มันก็หุ้นละ100จ้ะ5หุ้นเราซื้อเรากินเองปันผลกลับคืนเรานิดๆหน่อยๆก็ยังดีกว่า เราเลยทำกันกับพี่ๆน้องๆกับเพื่อนๆบ้านใครอยากเข้าก็เข้ากันเชิญกันเข้ามาอย่างเงี้ยร่วมกันเราไม่มีกินเราก็มาเอาได้เอาก่อนได้ก็ถึงเดือนเราก็ส่ง แต่อย่างเงี้ย มันก็ดีขึ้นแต่ซื้อภายนอกด้านนอกเราเชื่อเขาไม่ได้ไง
วันนี้จะมาดูข้าวสักหน่อย ตัวของผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ทำนาด้วยส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพด้านการเกษตรคือปลูกพืชผักเป็นหลักทำให้ผมต้องมาเป็นสมาชิกกองทุนข้าวสารบ้านเรามะละกอต่อปีก็อยู่ที่ประมาณ 7-8 พันบาทประมาณนั้น ถ้าซื้อข้างนอกก็เรียกว่าน่าจะสูงกว่านี้ แล้วปันผลก็ไม่ได้ การมีส่วนร่วมในชุมชนก็ไม่เกิดนะครับ ฉะนั้น ในชุมชนถ้าเกิดจากให้เป็นชุมชนเข้มแข็งให้ได้เนี่ย เราต้องรวมกลุ่มกันให้ได้ครับ
สำหรับรายจ่ายที่ถือว่าเป็นรูรั่วใหญ่ที่สุดของชุมชนก็คือ ต้นทุนการทำเกษตร โดยเฉพาะค่าปุ๋ยและสารเคมี ซึ่งเคยมีมากกว่า 13 ล้านบาทต่อปี เกษตรกรบ้านเหล่ามะละกอ จึงร่วมกันตั้งกลุ่มเกษตรอินทรีย์ขึ้น เพื่อร่วมกันทำสารสกัดจากสมุนไพร เพื่อไล่แมลง ทำฮอร์โมนไข่ และทำปุ๋ยหมักใช้เอง โดยให้สมาชิกนำวัตถุดิบ เช่นมูลสัตว์ที่มีอยู่ในบ้าน มาทำปุ๋ย ซึ่งจะมีการตีราคาของวัตถุดิบเป็นการร่วมลงทุน ทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายได้ค่ะ
เราก็จะให้สมาชิกของเราเนี่ยแต่ละรอบแต่ละครั้ง แต่รอบหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณสัก10 กว่าคน มารวมตัวกันทำแต่ว่าจะเข้ามามือเปล่าไม่ได้ ทุกคนจะต้องมีความร่วมมือกันไปหาวัตถุดิบมาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้มากน้อยไม่ว่ากัน ทุกคนที่หามาได้เราก็จะขึ้นกระดานไว้เลยว่าคนนี้หามา สมมติว่าขี้วัว1 กระสอบราคา15 บาทแบบนี้นะ เราก็จะขึ้นกระดานไว้เลยว่าคนนี้หาขี้วัวมา100 กระสอบเป็นเงิน 1,500 บาท สุดท้ายแล้วก็เราก็จะมาหารกัน พอรวมยอดกองนี้เท่าไหร่ เราก็สมาชิกสมมุติว่ารอบนี้10 คน เราก็จะเอา10 คนมาหาร เสร็จแล้วก็ คนไหนที่เอา สมมุติว่ากองนี้หารแล้ว คนละ 5,000 บาท ลงทุนคนละ 5,000 บาท ถ้าคุณเอาวัตถุดิบมาเป็นเงิน 4,000 บาท คุณก็จะต้องเอาเงินมาเติมอีกสัก 1,000 บาท เพื่อจะให้ครบ คนไหนที่เอาวัตถุดิบมาเป็นเงิน 6,000 บาท พอแบ่งกันแล้วหารกันแล้ว คุณก็ต้องเอาเงินคืนไป 1,000 บาทแบบเนี้ย แล้วสุดท้ายปุ๋ยต้องแบ่งเท่ากันคนละกี่กระสอบเท่ากันกระสอบละ25 กิโล แบ่งเท่ากัน
ตอนนี้ทุกความรู้ที่ชาวบ้านเหล่ามะละกอได้พิสูจน์ว่าทำแล้วลดค่าใช้จ่ายได้จริง ก็พร้อมถ่ายทอดสู่ทุกคนที่มาศึกษาดูงาน ที่ศูนย์เรียนรู้ปราชญ์ชุมชนค่ะ
ที่นี่เราจริงๆเราสอนเรื่องการทำแผนชีวิตด้วยซ้ำไปนะ หลักจากการทำแผนชีวิตก็คือว่าเรามีความทักษะ มีความสามารถมีต้นทุนมีอะไรที่พอทำได้ หลังจากนั้นก็มาสู่การทำแผนชุมชนในศูนย์ของเรานี่เน้นหนักก็คือเรื่องของเกษตรเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ
ค่ะ
เรื่องแรกคือเราจะสอนเรื่องการทำปุ๋ยหมักการทำน้ำหมักชีวภาพมีฮอร์โมนไข่และก็จะมีเรื่องของสมุนไพรและแมลงนอกจากนั้นเราก็จะมีเรื่องของการทำจุลินทรีย์ที่เราเน้น เพราะว่าจากการที่เราไปซื้อท้องตลาดเนี่ย ตอนนี้ลิตรเข้าใจว่าประมาณ70 ถึง 90 บาทแล้วแต่ยี่ห้อนะ แต่ของเราเนี่ยทำเองเอาโดยการเอาดินจากป่าเนี่ย
ค่ะ
เสร็จแล้วมาขยายนะต้องทำวิธีของเราเนี่ยคิดถึงประมาณไม่ถึง2 บาทที่เราจะมีการสอนนะครับในเรื่องของน้ำยาซักผ้า น้ำยา ปรับผ้านุ่มน้ำยาล้างจาน
ค่ะ
รวมทั้งเรื่องของยาสระผม
แล้วมีหลักสูตรมากมายน่าสนใจขนาดนี้แล้วเนี่ยนะคะใครมาเป็นคนสอนคะ
ขณะนี้เราได้รับการแต่งตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ปราชญ์ชาวบ้านเนี่ย
ค่ะ
เราก็ทำปราชญ์ชาวบ้านก็คือชาวบ้านที่ประสบความสำเร็จ ในหมู่บ้านของเราทั้งหมดนะตอนนี้เรามีวิทยากรอยู่ทั้งหมด19ท่านด้วยกัน
ก็คือชาวบ้านสอนชาวบ้านด้วยกันเองนะคะ
เพราะวิธีการเรียนนั้นอาจจะมีฐานการเรียนรู้ทั้งหมดของศูนย์เราเนี่ย15ฐานด้วยกัน
ค่ะ
นะครับถ้าเป็นการที่คนมาดูงานเนี่ยก็ต้องเน้นอยากจะให้เรา สอนเรื่องอะไรก็บอกเรา
เรียนจากคนที่ทำจริงๆแล้วก็ได้ลงมือปฏิบัติจริงด้วย ตั้งแต่เวลาประมาณ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะในทุกวันที่ 6 ของแต่ละเดือนบริเวณหน้าศาลาประชาคมของบ้านเหล่ามะละกอก็จะคึกคักเต็มไปด้วยผู้คนมากมายแบบนี้ละค่ะเพราะว่าถือเป็นเวลานัดหมายแห่งการออมของกลุ่มสัจจะออมทรัพย์ที่พวกเขาร่วมกันจัดตั้งขึ้นเพื่อให้เป็นแหล่งทุนของชุมชนนะคะอีกทั้งยังมีการต่อยอดสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตด้วยการจัดระบบสวัสดิการให้กับสมาชิกอีกด้วยค่ะ ในอดีตบ้านเหล่ามะละกอเคยมีปัญหาหนี้สินเป็นปัญหาใหญ่ของชุมชน เมื่อชาวบ้านได้ร่วมกันทำแผนชีวิตชุมชนเพื่อร่วมกันกำหนดอนาคตของหมู่บ้านพวกเขาจึงคิดตั้งกลุ่มสัจจะออมทรัพย์ขึ้นตั้งแต่ปี 2543 เพื่อร่วมกันออมเงินให้เป็นทุนในชุมชนค่ะ แรกเริ่มเดิมทีที่เราตั้งกลุ่มสัจจะออมทรัพย์ขึ้นมานี่นะคะมีสมาชิกกี่คนแล้วก็มีเงินอยู่ในกลุ่มเท่าไหร่คะ
สำหรับปีแรกที่เราเริ่มตั้งกลุ่มมีสมาชิกทั้งหมด 32 คน ยอดรวมทั้งปีเงินที่เราเก็บได้ทั้งหมด 9,500 บาทครับ
แล้วมาถึงวันนี้ล่ะคะ
จนทุกวันนี้เรามีสมาชิกทั้งหมด 690 คน แล้วก็มียอดเงินอยู่ ทั้งสวัสดิการและเงินออมเนี่ย 5,090,000 กว่าบาทครับ
ถือว่าเติบโตงอกเงยขึ้นทั้งจำนวนคนจำนวนสมาชิกแล้วก็จำนวนตัวเลขของที่เป็นเงินด้วย
ครับผม
สมาชิกนอกจากจะร่วมกันออมเงินและรับเงินปันผลตอนสิ้นปีแล้วก็ยังสามารถกู้เงินของกลุ่มเพื่อใช้เป็นทุนในการประกอบอาชีพได้ด้วยค่ะ ถ้าหากว่าสมาชิกเนี่ยนะคะต้องการที่จะมากู้เงินจากกลุ่มสัจจะออมทรัพย์ของเราเนี่ยต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็เพียงแต่คุณต้องเป็นสมาชิก กู้เข้าสมาชิกมาแล้วไม่ต่ำกว่า1 ปีขึ้นไป แล้วก็มีคนค้ำประกัน2 คน แล้วก็เขียนคำขอกู้แล้วก็มายื่นที่โต๊ะกรรมการ เท่านี้คุณก็กู้ได้มีสิทธิ์กู้ได้แล้ว
แล้ววงเงินในการกู้เนี่ยมากน้อยจะแตกต่างกันยังไงคะ
ก็วงเงินที่มากน้อยก็คือแล้วแต่รุ่นอย่างคนที่เข้าเป็นรุ่นแรกรุ่นหนึ่งเนี่ยเราจะให้เพดาน ต่อ1 คนให้ 26,000 แต่ละรุ่นลดหลั่นกันมาคนละ 2,000 มารุ่นสุดท้ายรุ่นที่ 6 ที่เราปล่อยให้กู้เนี่ยจะอยู่ที่ 16,000 บาทครับ
อย่างนี้ถ้าหากว่าสมาชิกกู้เงินออกไปแล้วเอาไปใช้ก็ตามอัธยาศัยใจคอวิธีการคืนเงินเนี่ยต้องทำยังไงบ้างคะ
วิธีการคืนเงินเมื่อคุณกู้เดือนนี้ไปเมื่อครบอีก1 เดือนคุณ